ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับ สำหรับงวดที่แล้วก็ เสียดายนะครับ25นะครับ25แต่ก็พอดีไปจังหวะไปชนกับเลขดังเขา ก็เลยตัด นะครับ ก็ วันนี้ก็ ใช้ระบบเดิมมาแล้วครับใช้วิธีแนวคิดเหมือนเดิมนะครับใช้สูตรเดิมผมยังใช้สูตรเดิมอยู่นะครับแต่ว่าผมได้คิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่ คมกว่าเดิมแม่นกว่าเดิมนะครับแต่ก็สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับผมก็จะใช้สูตรนี้สำหรับวันนี้เพื่อลงคลิปนะครับให้ท่านสมาชิกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ร้อยเทียบนะครับ นี่คือแม่สูตรนะครับใช้ร้อยเทียบ เมื่อที่แล้วก็1 2 3 4นะครับผมตัด1ตัด4ก็เหลือ2 3นะครับที่ ท่านได้ดูคลิปก็ท่านก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเอาหลักร้อยคือเลข7นะครับเทียบ ก็จะได้3 4 5 6นะครับ สำหรับ เลขดับผมนะครับวันนี้10หน่วยก็คือ5กับ6นะครับผมตัด5 6นะครับจริงๆดับที่ นี่นะครับ ดับ10หน่วยก็คือดับที่0 5 6 7นะครับดับ4ตัวนะครับดับเฉพาะ10หน่วยบนนะครับ0 5 6 7นะครับ สูตรเมื่อกี้นี้ก็คือ3 4 5นะครับเราตัด5ตัด6ก็จะเหลือ3กับ4นะครับ อันนี้มาดูสูตรต่อไปนะครับก็คือสูตรเดิมนะครับตัวเดิมสูตรเดิมก็คือ งวดที่แล้วได้4 5 6 7นะครับผมตัดไว้ที่5กับ6นะครับ ก็เข้า5วันนี้ได้5นะครับ6 7 8 10หน่วยเราดับที่5 6 7 0นะครับ ก็จะเหลือ8ตัวเดียวนะครับ0 5 6 7นะครับดับที่10หน่วยนั่นเลขมันจะเหลือ8ตัวเดียวนะครับ มันเหลือ8ตัวเดียวเราก็จับ8 3 8 4นะครับ จะเหลือเลขแค่8 3 8 4ส่วนหลักร้อยก็คือฟันไปที่1 2 3นะครับ นั้นเราใช้หลักหน่วยบังคับนะครับ8 3 8 4เรามาดูกันนะครับ ตัดหลักหน่วยนะครับตัด5นะครับ ตัด5ออกตัด0ออกนะครับ ก็จะเหลือ เลขครบ10หน่วยเราก็คือ8 3 4นะครับครบนะครับครบ10หน่วยนะครับเนี่ยครบ10หน่วยนะครับก็คือ8 3 4นะครับ8 3 4ดังนั้น เลขที่เหลือหลักหน่วยก็คือเลข1อีกตัวหนึ่งต้องตัดออกนะครับ ตัด5ตัด1ตัด0แล้วก็ตัดอะไรอีกตัด9นะครับ หลักหน่วยเราจะเหลือแค่นะครับ หลักหน่วยเราจะเหลือ3นะครับ8แล้วก็4นะครับหลักหน่วยเราจะเหลืออย่างนี้ นั้นวิธีการจับเราก็จับเอาแบบตรงๆเลยก็คืออาจจะต้องกลับนะครับเราก็ต้องจับ เพราะว่าเลขมันจะอยู่คนละฝั่งอยู่แล้วฉะนั้นเราต้องดูนะครับว่าเราจะจับง่ายๆอยู่แล้วก็คือ8 3นะครับ จับตัวต้นตัวแรกเลยก็คือ8 3นะครับ8 3แล้วอะไรอีกนะครับไม่มีแล้วนะครับก็คือ8อยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็คือได้8 3ต่อไปเลข8นะครับ8อยู่หลักหน่วยนะเลข8หลักหน่วยเราก็ต้องมี38 48นะครับ38นะครับแล้วก็48นะครับ38 48นะครับต่อไปเลข4นะครับก็คือเลข8ตัวเดียวนะครับก็คือ8 4 8 4นะครับ ตามนี้ ก็จะได้เหลือเลขแค่4ชุดตรงนะครับเลขเหลือแค่4ชุดตรงนะครับ8 3 3 8 8 4 4 8นะครับก็เหลือแค่4ชุดนะครับ4ชุดตรงๆสำหรับหลักร้อยของผมก็คือ1 2 3นะครับ หลักร้อย1 2 3นะครับ ใช้แค่นี้พอนะครับหลักร้อยจะเลข3ตัวนะครับ เราก็จับเลยนะครับ1 8 3 2 8 3แล้วก็3ครับ8 3ครับ ต่อไป ก็กลับนะครับ1 3 8นะ2 3 8แล้วก็3 3 8นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใช้อีกชุดหนึ่ง1 8 4ครับ2 8 4นะครับแล้วก็3 8 4นะครับ เราก็มา1 4 8นะครับ2 4 8นะครับ แล้วก็3 4 8นะครับ ก็จะได้เลขประมาณนี้นะครับสำหรับงวดวันที่1สิงหาคม64นะครับ นี่คือชุด3ตัวบนตรงนะครับกับ2ตัวบนตรง ก็สำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามก็มาใหม่ก็ ลองดูคลิปที่ผมลงไว้เมื่องวดที่ผ่านมานะครับแล้วท่านจะเข้าใจในสูตรนี้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้คือยังไม่หลุดนะครับเมื่อมันไม่หลุดผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมได้คิดสูตรใหม่เอาไว้ซึ่งมันคมและก็แม่นกว่านี้นะครับผมได้คิดเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะ ลองลงดูให้ท่านชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเลข3ตัวบนตรงนะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะเบื่อมีประโยชน์นะครับถ้าไม่ไปชนกับเลขดังๆเขานะครับอย่างงวดที่แล้วนี่ก็เสียดายเพราะว่าเราไปชนเลขดังเขานะครับก็ไม่เป็นไร นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับ เลขชุดนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ